สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เวลค่ะ
วันนี้ฮะคุยข่าวบันเทิงครับประจำวันพฤหัสนะฮะ
ใช่แล้ว
ที่ 8 สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้เราก็มีข่าวคราวในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่งาน The Mystic of Unforgettable Scene นั่นเองค่ะ เป็นงานเปิดตัว Downy Mystic น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นใหม่ล่าสุด หอมเหมือนใส่น้ำหอมทุกวันเลยค่ะซึ่งในงานนี้นะคะ
ครับ
ก็ได้นักแสดงหนุ่มมากความสามารถจากประเทศเกาหลี นั่นก็คือหนุ่มลีดองวุกนั่นเอง เป็น brand ambassador ระดับเอเชีย ที่บินลัดฟ้าเนี่ยมาร่วมงานเปิดตัวโดยงานนี้นะคะ ก็ยังมีสาวสวยอย่างสาวคิมเบอร์รี่ของเราเนี่ยมาร่วมเป็นตัวแทนผู้หญิงผู้มากด้วยเสน่ห์แห่งกลิ่นหอมลึกลับ แล้วก็น่าหลงใหลจากเสื้อผ้าที่สวมใส่หอมเหมือนใส่น้ำหอมเลยทีเดียวพี่เต้ยเอ้ย
ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนเจอตัวลีดองวุกแล้วจะปล่อยไปไหนไม่ได้
ครับ โอ้โห ครับ
มีบทสัมภาษณ์จากเขาแน่นอนค่ะ ต้องอัปเดตก่อนเลยค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีผลงานล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างค่ะ แล้วก็ให้พูดถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยว่าน่ารักแค่ไหน แล้วก็รวมไปถึงมาเมืองไทยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว คิดถึงอะไรเป็นอย่างแรกทุกครั้งเวลาที่จะได้มาเมืองไทย รวมไปถึงที่มีข่าวว่าเขาเนี่ยน้อยใจแฟนๆชาวไทยพี่เต้ย
ทำไมครับ
เพราะว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยหันไปชอบนักร้องเกาหลีกันหมดตัวหนุ่มลีดองวุก๋เนี่ยเขาเป็นนักแสดงเขาจะว่ายังไงเราไปฟังกันค่ะ
อ อ อ๋อประมาณนั้นครับ
ถึงผลงานล่าสุดของเขาค่ะ
ค่ะ 그래서 지금 최근 작품 출연하신 작품에 대해서 조금 좀 질문을 드리고 싶은데 어떤 작품을 어떻게 하셨나요?
아, 가장 최근에는 사극을 했어요. 한국 사극 드라마를 해서 아마 여러분들은 아직 못 보셨을 텐데 아버지 역할이었거든요. 그래서 아픈 딸을 위해서 이렇게 살인 누명을 쓰고 도망을 다니게 되는 그런 아버지 역할을 했었습니다.
ก็ผลงานล่าสุดนะคะเป็นหนังซีรีส์เป็นประวัติศาสตร์เกาหลีเลยนะคะแล้วรู้สึกว่ายังไม่ได้ฉายที่ประเทศไทยอยู่นะคะก็แฟนๆทุกคนก็ยังไม่ได้ดูนะคะแล้วในนั้นในที่หนังซีรีส์นั้นนะคะก็ทำเป็นบทบาทเป็นคุณพ่อของที่
ค่ะ อ๋อ
นางเอกเลยอะค่ะ
ค่ะพอจะบอกชื่อเรื่องได้ไหมคะ
คือ제목을 알 수 있을까요?
천명이요.
천명นะคะ
แปลว่าอะไรคะ
ก็เหมือนกับ
뜻은 이 제 하늘의 뭐 명령, 하늘의 뜻.
คำสั่งจากที่บนสวรรค์อย่างนั้นนะคะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวแฟนๆจะได้ไปติดตามกันไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะได้ชมกันในประเทศไทยนะคะท้ายสุดนี้นะคะนี่เป็นคำถามของเฉพาะจากพิธีกรนะคะอยากให้กล่าวถึงความรู้สึกนะคะไปถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ
ค่ะ 그래서 마지막으로 이렇게 팬들한테 한 말씀 해주시죠.
네, <clears throat> 너무 오랜만에 찾아와서 죄송하고요. 또 그동안 이렇게 계속 기다려주셔서 너무 감사드리고, 근데 팬들도 많이 변한 것 같아요. 예전에는 저 온다 그러면 공항도 꽉 채워주시고 많이 이렇게 찾아주시고 했는데 어제 4명 왔더라고요. 4명. 그래서 좀 팬들이나 저나 다 같이 반성을 좀 해야 되지 않을까 그런 생각을 해봅니다.
อันดับแรกนะคะ อยากจะขออภัยกับที่แฟนๆทุกท่านนะคะ ที่ไม่ได้มาเยือนเมืองไทยมานานแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจมากที่คือพบกับแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่รู้สึกน้อยใจนิดนึงนะคะ ที่เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ผมมาเยือนเมืองไทยนะคะ มีแฟนคลับนะคะต้อนรับตั้งแต่ที่สนามบินนะคะจำนวนมากมายเลยนะคะ
อ๋อ
แต่เมื่อวานนะคะมีเจอแฟนทั้งแค่4คนนะคะ โอ้โห รู้สึกน้อยใจนิดนึงนะคะ
เอ้ย
แล้วก็
ไปอยู่ไหนมา
ค่ะก็เลยนะคะคือว่าทั้งแฟนคลับและผมนะคะต้องนะคะรู้สึกผิดบ้างนะคะแล้วก็ต้องกลับคือว่าจิตใจของเราต้องกลับไปเหมือนเดิมนะคะที่รักกันซึ่งกันและกันนะคะ
그래서 흐르는 세월은 막을 수 없구나라는 걸 느꼈고요. 그리고 이제 아이돌 친구들에게 다 모든 걸 물려주고.
ตอนนี้รู้สึกว่าความรักของแฟนๆคนไทยนะคะย้ายไปกับที่พวกไอดอลนะคะที่นักร้องวัยรุ่นไปหมดเลยนะคะ
<laughs>
ไม่จริงบอกสิว่าไม่จริงขอเสียงกรี๊ดหน่อย
아니라고
아, 됐어요. 아이고.
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เดี๋ยว
น้อยใจเรียบร้อยแล้ว
น้อยใจไปแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไหน
아, 네.
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มลีดงฮุกเขาบอกว่าผลงานล่าสุดเนี่ยเป็นซีรีส์ประวัติศาสตร์แต่ว่ายังไม่ได้ฉายในประเทศไทยที่มีชื่อเรื่องว่าช่องมีหย่อนแปลว่าคำสั่งจากสวรรค์
ครับ อืม อ๋อ
ภาษาอังกฤษก็ไม่ชัดแล้วภาษาเกาหลีหนักเลยค่ะพี่เต้ยแล้วก็เขาก็ขอพูดถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยเขาบอกว่าต้องขออภัยแฟนๆชาวไทยที่ไม่ได้มาประเทศไทยเนี่ยนานมากๆเลยแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยมารอรับที่สนามบินมากมายแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะรวมไปถึงมาเมืองไทยเนี่ยก็เวลามากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยสิ่งแรกที่นึกถึงนั้นก็คืออาหารไทยนี
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ อืม ถูกต้องนะครั่บ
แล้วก็ที่เขาบอกว่าน้อยใจแฟนๆชาวไทยเพราะว่าหันไปชอบนักร้องเกาหลีกันหมดใช่เขาบอกว่าโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าช้าไปแล้วแหละถ้าจะผันตัวเองไปเป็นนักร้องตอนนี้เนี่ยที่บอกว่าน้อยใจเนี่ยพูดเล่นมากกว่านะคะอยากให้สนุกสนานจริงๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆคนไทยทุกคนเลยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมาโดยตลอด
เคป๊อปเคป๊อปเออ ครับ อืม อืม ถูกต้องครับเมื่อกี้หนุ่มหล่อฮะลีดองวุกไปแล้วครับมากันที่สาวสวยนะฮะคิมเบอรี่นั่นเองนะครับก็อัปเดตนิดนึงครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คุณคิมเบอรี่แล้วก็คุณหมากเนี่ยก็มีข่าวคู่กันมาตลอดจนทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมาล่าสุดมีกระแสข่าวออกมาว่าผู้ใหญ่ครับสั่งห้าม
ค่ะ
คุณคิมเบอรี่เนี่ยออกงานคู่กับหมาก
อืม ค่ะ
จริงหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ออกงานคู่กันเยอะเหมือนกันหลังๆก็เหมือนก็ออกแยกเดี่ยวหมากเดี่ยวบ้างแล้วก็คิมเบอรี่เดี่ยวบ้างเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรรวมไปถึงมีข่าวมีคนตาดีครับไปเห็นคุณคิมเบอรี่กับคุณหมากฮะจูบกันที่เสม็ด
ค่ะ อืม
เฮ้ยเรื่องเก่ามันเพิ่งเคลียร์กันไป
ใช่เรื่องใหม่มาอีกแล้ว
เรื่องใหม่ เรื่องนี้มันเป็นสรุปแล้วได้ไปเสม็ดกันจริงหรือเปล่าพี่เจษว่าอย่างไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงว่าเบื่อบ้างหรือเปล่าคนว่าคนโฟกัสเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
อ่ะไปติดตามคิมเบอรี่ครับ
ผู้ใหญ่สั่งห้ามให้เราห้ามออกงานกับพี่หมากเพราะว่าไม่อยากเป็นประเด็นหรือว่าจุดโฟกัสอะไรอย่างนี้ได้ยินมาบ้างไหมคะ
No ไม่ค่ะ
อืม
งานก็คืองานเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอย่างเป็นพี่น้องกันแบบเหมือนเดิมค่ะทำงานได้ปกติ อืม
พอดีมันมีข่าวว่ามีคนเห็นว่าคนหน้าคล้ายคิมกับหน้าคล้ายหมากจูจุ๊บกันที่เสม็ดอะไรเงี้ย
ฮะ ไม่มีค่ะไม่มีทางค่ะ
ได้มีโอกาสไปสมงเสม็ดกันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อาจ ไม่ได้ไปกันสองต่อสองค่ะก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้ค่ะว่าไปกันหลายคนเพราะว่าไม่ได้ถ่ายละครก็เลยไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่มีทางที่จะทำอะไรอย่างนั้น
แต่ไปมาจริงใช่ไหมฮะ
คนที่เห็นว่า
ไปจริงค่ะก็เคยบอกแล้วค่ะ
พี่หมากก็ไปด้วยใช่ไหม
ไปค่ะไปกันหลายคน
แล้วพี่เจษได้ไปด้วยป่ะครับ
พี่แจ๊ดอยู่ญี่ปุ่นนะคะตอนนั้นอืม
กลัวข่าวนี้จะทำให้พี่เจษแบบมีอารมณ์ขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่อะค่ะพอแล้วแหละเนาะ
ตอนก่อนไปนี่ได้บอกพี่เจษก่อนไหมหรือว่าขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้บอกค่ะเพราะว่าวันรุ่งขึ้นก็ไม่ได้ถ่ายละครเราก็เลยบอกไปว่าโอเคเราไปทะเลนะคะอะไรอย่างงี้แค่นั้น
มันมีช็อตที่เราอยู่พี่หมากสองคนหรือเปล่าคนก็เลยมองว่าเอ๊ะอาจจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนเลยนะคะอืม
อาจจะแบบว่าเฟดออกไปจากพี่หมากสักพักหนึ่งรอให้ข่าวมันเงียบๆแล้วค่อยอีกทีหนึ่งอะไรอย่างงี้
ไม่อะค่ะก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้อะค่ะว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันยังต้องทำงานด้วยกันยังถ่ายละครด้วยกันเพราะฉะนั้นมันไม่ ความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนไม่ลดลงอะค่ะแต่ว่าอาจจะคุยกันในไลน์ในอะไรเงี้ยน้อยลงค่ะ
นะฮะก็ปฏิเสธเลยครับออกมายอมรับว่าจริงๆแล้วงานก็ยังคืองานเหมือนเดิมก็คือเรื่องที่แบบว่าผู้ใหญ่สั่งห้ามเนี่ยมันคงห้ามกันไม่ได้ถ้าอีเวนต์เขาติดต่อมานะฮะก็
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ปัจจุบันก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่นะครับรวมถึงว่ามีคนเห็นว่าคนหน้าคล้ายคุณหมากกับคุณคิมเนี่ยจูบกันที่เสม็ดเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้ว
อืมสรุปใช่ไหมพี่เต้ย
ไม่มีทางแต่ถามว่ามีโอกาสไปจริงไหม
อืม ค่ะ
ไปกันจริงๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายละครก็คือไปเที่ยวกันเฉยๆแล้วก็ไปกันหลายคนหลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วพี่เจษล่ะได้ไปหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าพี่เจษอยู่ที่ญี่ปุ่น
ไม่ได้ไป
ก็คือพี่เจษไม่ได้ไปพี่เจษอยู่ที่ญี่ปุ่นนะถามว่าเฮ้ยอย่างนี้พี่เจษมีอารมณ์หึงหวง
ค่ะ อืม
บ้างหรือเปล่าเขาบอกไม่ค่ะก่อนไปเที่ยวเนี่ยก็มีการบอกพี่เจษแล้วว่าเอ้ยจะไปทะเลนะไปเที่ยวกันก็มีหลากหลายคนแล้วก็เบื่อไหมกับการที่คนโฟกัสจับตามองเราเนี่ยเขาบอกว่าก็เข้าใจพูดได้เท่าที่เราพูดเหมือนกันแล้วก็ถามถึงเรื่องว่าเหมือนว่าเฟดตัวออกห่างจากหมากเนี่ยให้ข่าวมันเงียบๆไปเขาบอกณตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเจอกันทักทายปกติเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานเปิดตัวภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ The Big Wedding พ่อตาซ่าวิวาป่วง ป่วงนะไม่ใช่ป่วนนี่เขาบอกว่างานนี้นะคะ
เออ ครับ
ก็ได้คู่หวานกายรัชชานนท์แล้วก็สาวฮารุยามากุชิเนี่ยมาควงคู่กัน แบบว่าขอเหมือนกับว่าเป็นซ้อมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยแบบจริงๆเลยนะพี่เต้ยก่อนที่จะถึงวันวิวาห์จริงๆเนี่ยทั้งคู่ก็เลยมาซ้อมแต่งงานแบบจัดเต็มในภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องเยี่ยมอย่าง
อ่า
The Big Wedding พ่อตาซ่าวิวาป่วงที่งานนี้นะคะ จัดขึ้นที่ชั้น 8 โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ภายในงานนี่ค่ะก็ยังจำลองบรรยากาศงานแต่งให้ทั้งคู่เนี่ยอย่างเต็มที่เลย
ครับ
เริ่มด้วยทั้งคู่เนี่ยเดินใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงมานี่แล้วก็มี
ครับ
เป็นพิธีกรของงานนั่นคือหนุ่มแจ็คไรเดอร์มาสวมบทเป็นบาทหลวงจำเป็น
อ๋อ
แล้วก็จำลองช่วงเวลาในงานแต่งเนี่ยให้ได้ซึ้งก่อนจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็จะเริ่มเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการแต่งงาน
โอ้โห ครับ นึกไม่ออกนะว่าคุณแจ็คไรเดอร์เนี่ยเป็นบาทหลวง
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
<laughs> ตลกดีเนอะ ครับ
The Big Wedding พ่อตาซ่าวิวาป่วงก็จะเข้าโรงภาพยนตร์ 8 สิงหาคมนี้ก็คือวันนี้นี่เองก็ไปติดตามชมกันได้แล้ว
ครับ เห็นก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของครอบครั
ใช่วุ่นวายอะไรอย่างนี้
วหนึ่งที่บอกว่าวุ่นวายนิดหนึ่งลูกชายคนเล็กจะแต่งงาน
ลูกชายคนเล็กจะแต่งงานใช่แล้ว
ประมาณนี้นะฮะก็แล้วพี่น้องก็กลับมารวมตัวกันแต่ว่ามันก็มีเรื่องราววุ่นๆให้เกิดขึ้นก็ไปติดตามกันได้แล้วกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
The Big Wedding นะฮะทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นเจอตัวกายแล้วก็ฮารุออกงานคู่เป็นครั้งแรกด้วยก็เลยต้องขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
ทำไมฮะ อ่ะ ได้เลย
ว่างานแต่งเนี่ยตอนนี้เนี่ย เตรียมความพร้อมเนี่ยไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ทีมงานเนี่ยเป็นยังไงคะแล้วก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยไปทำพิธีแต่งงานที่ญี่ปุ่นมาแล้วสาวฮารุของเราเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แล้วก็ต้องถามเลยค่ะว่า ตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกับว่าหนุ่มกายเนี่ยเรียกได้ว่าเอาใจสาวฮารุด้วยการช้อปปิ้งเนี่ยหมดไปหลายหลักเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็ต้องขอ ถามสาวฮารุเลยดีกว่าว่าครั้งแรกที่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะแท้งลูกเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหลืออีกแค่7 วันเองก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกก็บอกคนอื่นว่าไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นพอแบบพอใกล้วันมันก็เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วอะไรเงี้ยส่วนงานก็เตรียมไปได้เกือบ100%แล้วค่ะใช่เหลือแค่วันงานไม่รู้ว่าจะวุ่นวายหรืออะไรยังไงบ้างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นก็
<laughs> เป็น จริงๆมันก็ไม่ใช่แต่งงานเหมือนกันแล้วมันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนพิธี
พิธี
ที่เรา สร้างกันขึ้นมากับพี่วูดดี้อย่างเงี้ยครับผม
ใช่ก็เป็นพิธีแต่งงานเหมือนของแบบคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ เหมือนของคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ไป เช่ากิโมโนกันมาแล้วก็ ไปที่วัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนคำมั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ตอนนี้ ทำใจได้แล้วค่ะโอเคมาก100%ไม่ต้องห่วงค่ะ <laughs> ใช่
คือเราจัดการ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ร่างกายก็พร้อมแล้ว เพราะว่าได้ทำการแบบเหมือนล้างมดลูกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอะค่ะ ก็ขูดมดลูกเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมแบบหมอก็บอกว่าสุขภาพถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่100%ปุ๊บสุขภาพ กายและใจพร้อมเมื่อไหร่ก็มีได้เลยทันทีอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ เรามีหมดหลายหลักเลยไม่จริงเลย
<laughs>
เพราะว่าเงินต้องเก็บเอาไว้จ่ายงานแต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีช้อปปิ้งทำให้เราแบบว่าแบบเอ้ย happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเป็นของเล็กๆน้อยๆพี่
นี่ไปแบบไปหากระเป๋าแต่เมืองไทยถูกกว่าก็เลยไม่รู้จะซื้อทำไมที่นู่น
<laughs> ใช่ก็เลยแบบซื้ออะไรแบบเล็กๆน้อยๆแบบไม่ได้แบบเป็นของชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสาวฮารุเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยงานแต่งเนี่ยก็เตรียมไปได้เกือบ 100%แล้วทีเดียวพี่เต้ยแล้วก็ธีมงานเนี่ยตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบเหมือน
ครับ
romantic garden เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยชอบทำสวนทำอะไรอย่างงี้ก็เลยขอให้เป็นธีมแบบสสบายๆดีกว่าค่ะ
อืม อ๋อดีครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องที่ไปทำพิธีแต่งงานที่ญี่ปุ่นมาแล้วเขาก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เชิงงานแต่งหรอกมันเป็นเหมือนเป็นพิธีที่เราสร้างขึ้นมา
อืม ครับ
เพราะว่าเขาไปกับพี่วูดดี้แล้วก็ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแต่เขาฮารุก็บอกว่าเซอร์ไพรส์นะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าจะไปแบบทำพิธีอะไรแบบนี้ที่นั่น คือพี่วูดดี้เนี่ยเตรียมกันกับหนุ่มกาย พอไปถึงเนี่ยสาวฮารุก็แบบเฮ้ยรู้สึกแบบน่ารักดีนะประมาณนั้นค่ะส่วนลูกเนี่ยเขาบอกว่าจริง
อ๋อ เซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ ครับ
ๆ แล้วเนี่ยก็ตกใจนะ ความรู้สึกแรกเลยเนี่ยแล้วก็แบบหมอบอกว่าเฮ้ยน้องไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฮารุก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่จริงนะลองตรวจวิธีนู่นนู่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอัลตรา
อืม
ซาวด์แต่สุดท้ายแล้วก็คือมันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถามว่ากดดันไหมกับการมีลูกครั้งต่อไปเขาก็บอกไม่นะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเขาจะมาเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะมีเมื่อนั้น คือไม่ได้ไปเร่งรัดปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ถูกต้องนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าคู่นี้ความรักของเขาจะลงตัว
ค่ะ ใช่แล้ว
แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่รู้สึกว่ามองแล้วก็ค่อนข้างจะน่ารัก
น่ารักใช่ถ้าดูจากภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวนี่นะโหน่ารักมาก
มากๆถูกต้องนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ตรงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งช่วงหน้าใครที่เป็นแฟนของคุณแพตตี้วันนี้เขาจะมาเคลียร์นะฮะหลายเรื่องเลยรู้ไหมถึงน้องฝนฮอร์โมน
ค่ะ อืม ใช่แล้ว นี
ก็จะมาเคลียร์เรื่องของน้องปันปัน
่ ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามในช่วงหน้าครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 10